วันนี้ค่ะมิ้นพาทุกคนมาชม Mitsubishi Attrage ที่ไมล์น้อยที่สุดนะคะ ย้ำเลยว่าคันนี้นะคะไมล์แค่พันต้นๆเท่านั้นนะ กับ Mitsubishi Attrage ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ คันนี้เพิ่งออกศูนย์มาเมื่อปี สองพันยี่สิบ หรือปีที่แล้วนี่เองนะคะ สภาพโดยรวมเนี่ยเหมือนลูกค้าไปซื้อรถใหม่ แต่ แบบลดไปเป็นแสนนะคะ โอ้โห บอกเลยว่านึกถึงยุคในรถคันแรกอีกครั้ง แต่วันนี้ค่ะโอ้โห ลดเป็นแสนนะคะ สำหรับถ้าเกิดว่าลูกค้าจะซื้อเป็นเงินสดลดไปประมาณแสนกว่าบาทรวมแวตแล้วนะ ราคานี้นะคะ แสนเก้าพันบาท แต่ถ้าเกิดว่าซื้อเงินผ่อน ตัวนี้นะคะ ลูกค้าสามารถใช้สิทธิ์ขับฟรี เก้าสิบ วันก็ได้ หรือว่าเป็นฟรีดาวน์ดอกเบี้ยพิเศษได้เลยค่ะ อยากรู้ว่าตัวเองเข้าเงื่อนไขไหน มินแนะนำให้แอดไลน์มาถามมินนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวดูรถเลยว่าสภาพโดยรวมเป็นยังไงบ้างนะคะหน้าตาน้องนะคะเนาะตรงนี้นะคะก็คือ Mitsubishi Attrage สองพันยี่สิบ รุ่น จี แอล เอ็กซ์ เอ ที ค่ะ ตอนที่เขาออกมาเนี่ยมันจะมีอยู่แค่ สอง รุ่นด้วยกันนะคะ ก็คือ จี แอล เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็ จี แอล เอส สิงคโปร์นะคะ ตัวนี้เนี่ยออกมาใหม่ราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ โดยรวมทั่วไปตัวนี้ลูกค้าจะได้รถสีดำเนาะ แล้วก็มีพื้นที่เก็บของค่อนข้างเยอะที่อยู่ด้านหลังนะคะ อัตราการสิ้นเปลืองของเขากินน้ำมันแค่ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้นเอง และมาตรฐานการปล่อยไอเสียของน้องอยู่ที่ ยูโร ไฟว์ นะคะ ซึ่งก็เข้ากับน้ำมันบ้านเรานะคะ ซึ่งปั๊มน้ำมันบ้านเราเนี่ยมาตรฐาน ยูโร ไฟว์ เท่านั้นนะ อ่า เบาะด้านหลังนะคะใหม่มากนะคะ เป็นเบาะผ้าค่ะเนาะ นี่เบาะผ้านะคะ สีดำนะคะเนาะ อ่าแล้วขอบด้านข้างนะคะ ให้ดูด้านข้างนี้นิดนึงเดี๋ยวดูสิดูสิไม่มีรอยการใช้งานหรือว่าไม่มีรอยเล็บเลยนะคะเนาะตรงนี้มีล็อกเด็กด้วยนะคะเนาะตรงนี้เนาะถ้าเปิดประตูรถไม่ออกติดล็อกเด็กนะคะคันนี้มีชนมาหรือเปล่าน้องมิ้นขออนุญาตแกะให้ดูหน่อยนะนี่นะคะ แกะข้างๆโอ้โห ใหม่ค่ะนะรอยอาร์คเดิมๆจากโรงงานอันนี้เป็นวิธีการแกะดูว่าคว่ำหรือชนมาไหมนะคะ อ่านอกจากตรงนี้แล้วมิ้นมีอีกวิธีหนึ่งที่อยากจะนำเสนอทุกคนว่าเราสามารถแกะเสา เอ ได้ด้วยความที่ว่าคันนี้เป็น อีโคคาร์นะเออมันมันแกะไม่ยากนะคะเนาะ คือ อีโคคาร์เนี่ยเป็นรถที่เขาเรียกว่าเป็นไซส์เล็กที่สุดเลยที่ออกมานะสำหรับรถที่อยู่บ้านเรานะคะ เดี๋ยวมิ้นพาทุกคนไปแกะเสา เอ ด้านหน้านิดนึงนะคะ นี่นะเสา เอ คืออะไรเอ่ยเสา เอ คือตรงนี้นะคะเนาะนี่มิ้นจะดึงคันนี้ให้ดูก่อนว่าคันนี้ไม่มีชนหน้าชนหลังเนาะ อ่าแล้วมิ้นก็จะดึงเสา เอ ค่ะ วิธีการดึงเสา เอ ของมิ้นนะคะ ตากล้องเข้าไปค่ะ ฟึบนะคะ อ้าวแล้วก็เปิดเสา เอ ดูค่ะ อ่าตรงนี้นะคะดูว่ารถมีการฟาดหน้ามาไหมไม่ฟาดนะคะเนาะ อ๋อเดิมๆทุกจุดเลยนะคะ ลูกค้าเวลาที่จะซื้อรถนะคะ แนะนำสังเกตก่อนแล้วไปเปิดดูก่อนนะเต็นท์อื่นนะคะ ก็สามารถเปิดได้แต่แนะนำขอเนี่ยเจ้าของก่อนนะคะ อ่าเขาจะได้ดูว่ารู้ว่าเราพอจะดูรถเป็นนะคะ เลขไมล์คันนี้ก็น้อยมากอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้ ร้อยเก้าสิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นนะคะเนาะ อย่างที่บอกมิตซูเนี่ยมันมีดีที่ warranty เขายาวสุดๆนะคะเนาะ warranty ตรงนี้รถปี สองพันยี่สิบ รถปี หกสาม ใช่ไหม หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด warranty หมดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะเนาะอ่ะเปิดให้ดูด้านหน้านิดนึงว่าห้องเครื่องเป็นยังไงบ้างนะคะ ห้องเครื่องตรงนี้โอ้โหใหม่เหมือนซื้อออกมาจากศูนย์เลยค่ะเนาะ คันหน้านะคะ โดยรวมทั่วไปนะคะ ไม่มีร่องรอยการชนน็อตไม่ขยับค่ะ หลายคนที่ถามว่าน็อตขยับดูตรงไหนดูแถวๆนี้นะคะเนาะน็อตต่างๆนะคะ ถ้าเกิดมีรอยขยับก็จะมีเป็นประแจเนาะขันไขนะคะ นี่ไม่มีรอยเลย เดิมทุกจุดทุกเม็ดนะคะ คันนี้เหมือนลูกค้าได้ซื้อรถใหม่ออกจากศูนย์นะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของห้องโดยสารด้านในกันบ้างดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะคะ ห้องโดยสารด้านในนะคะอ่านี่ เขายังไม่ได้แกะเลยอะนะคะ นี่นะ ยังไม่ได้แกะทั้งสองฟากนะคะ เพดานก็ยังคงใหม่อยู่นะคะพวงมาลัย multifunction สามารถสั่งงานได้ด้วยเสียงนะคะ เนาะตรงนี้สั่งงานด้วยเสียงได้ อ่าแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีที่ดันพวงมาลัยอยู่ข้างล่าง เราก็แบบดันขึ้นได้นะคะเนาะตรงนี้ ดันข้างล่างปุ๊บแล้วดันขึ้นดันลง นี่นะคะ อยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ อยู่ที่เราปรับเนาะตรงนี้ นี่ไง ดันขึ้นได้นะคะอึ๊บชึบ แล้วก็มีระบบกันลื่นนะคะพับอุ้ยพับกระจกไฟฟ้านะคะ ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ไฟนะคะ ไฟหน้าไฟเลี้ยวอยู่ด้านขวามือนะคะเนาะ นี่หลายคนจะอาจจะสังเกตอะไรน้องมิ้นไฟกระพริบอยู่ตรงนั้นรถเสียเหรอไม่ได้เสียนะคะ แต่เป็นปุ่มของ Idle Stop นะคะที่กระพริบอยู่เนาะตัวนี้จะช่วยในการดับเครื่องยนต์ค่ะ เวลาที่ลูกค้าขับรถไปนะคะ แล้วก็ติดไฟเขียวไฟแดง เขาจะดับเครื่องอัตโนมัตินะคะ ซึ่งปุ่มตรงนี้ลูกค้าสามารถจะกดดับได้ที่ด้านใต้นี้นะคะนี่ ปิดได้ถ้าเกิดกดปิดนะคะ มิ้นกดปิดแล้วในหน้าจอนะคะ จะขึ้นว่า off ค่ะ ก็จะช่วย ในการที่ไม่ไม่ดับเครื่องอัตโนมัติ แต่ว่าก็จะเปลืองน้ำมันขึ้นอีกนิดนึงเนาะหน้าจอตรงนี้นะคะ เจ็ด นิ้วรองรับ Apple CarPlay นะคะ แล้วก็ Android Auto นะคะ เนาะนี่โอ้โหทันสมัยอยู่ Touch Screen ได้ไหมอุ้ย Touch Screen ได้ กดโทรศัพท์เชื่อมต่อได้แต่ว่าไม่ได้เชื่อมนะคะนี่ เร่งเสียงเบาเสียงตรงนี้ก็ได้ หรือว่าจะเร่งเสียงเบาเสียงตรงนี้ก็ได้ค่ะเนาะ แอร์แบ็กคู่หน้านะคะ มีอยู่สองจุดด้วยกันก็คือด้านข้างตรงนู้นนะคะ แล้วก็ที่คนขับตรงนี้นะคะเนาะ อืมนี่นะ เดี๋ยวมินให้ดูก่อนว่าเขามีแท็กอยู่ที่คอนะคะว่าล่าสุดที่เขาไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมานี่อยู่ที่เมื่อไหร่ไม่ตรงนี้จริงไหมนะคะ นี่นะนัดหมายให้เข้าศูนย์ครั้งต่อไป นี่นะคะเนาะระยะทางอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิโลเมตรยังไม่ถึงเวลานะคะ ใช้ไปอีกสักหมื่นกิโลแล้วค่อยไปเข้าศูนย์นะคะเนาะนี่นะตัวนี้นะคะ โหไม่แท้นะคะ warranty ก็ยังเหลือๆแอร์เย็นฉ่ำนะคะโหมดแอร์ปรับได้สามโหมดด้วยกันเนาะแล้วก็คันนี้เนี่ยเกียร์นะคะนี่นะเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ ซี วี ที นะตัวตัวนี้นะคะเนาะอันนี้รถเพิ่งมานะเดี๋ยวมิ้นจะทำความสะอาดซักเบาะให้ลูกค้าอีกรอบหนึ่งนะคะเบาะอาจจะเปื้อนเล็กน้อยนะคะเนาะแต่ว่าไม่เป็นปัญหาค่ะแต่ความใหม่ของรถนี่ยังคงอยู่แบบชัดเจนจริงๆนะเพราะว่าเบาะพวกนี้อย่างที่มิ้นบอกค่ะทุกคันนะคะเมื่อเข้ามามิ้นจะถอดเบาะแบบไม่ใช่ <laughs> มิ้นจะถอดเบาะซักเบาะซักพรมให้ทั้งคันนะคะเนาะก็ไม่ต้องห่วงเลยว่าจะแบบโควงโควิดนะคะถ้าโควิดไม่กลัวแดดประเทศไทยก็ รับประกันขนาดเข้ามาเองยังแบบต้องเปิดแอร์สุดเลยอะเนาะร้อนมากนะคะถือว่าเป็นการอบกอบฆ่าเชื้อให้ลูกค้าแล้วนะคะ <laughs> จริงๆไม่ต้องห่วงเลยเรื่องความสะอาดเดี๋ยวเราซักเบาะซักพรมให้เรียบร้อยนะคะอยากเป็นเจ้าของคันนี้นะคะให้แอดไลน์หามิ้นนะคะที่ไลน์ แอท ไซ เค เอช โอ เอ็น ซี เอ็ม นะคะหรือโทรหามิ้นค่ะที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ หก สี่ หก ศูนย์ สี่ หนึ่ง หรือว่า ศูนย์ หก สาม สี่ หก สี่ หก ศูนย์ สี่ สอง นะคะราคานี่อย่างที่บอก สามเก้าเก้า ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะผ่อนเริ่มต้นเพียง เจ็ดพันสองร้อย บาท สามารถใช้โปรขับฟรี เก้าสิบ วันได้ หรืออะไรนะ ฟรีดาวน์ดอกเบี้ยพิเศษได้ อยากรู้ว่าตัวเองเข้าโปรโมชั่นไหนแอดไลน์หามิ้นก่อนนะคะสอบถามก่อนสอบถามก่อนได้เป็นเจ้าของก่อนคันนี้นานๆนานๆมาทีนะคะเนาะมีแค่คันเดียวรีบจองเป็นเจ้าของก่อนได้เลยค่ะ